น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เสนอแกงเห็ดระโงกใส่ยอดผักติ้วแซ่บๆค่ะพี่น้องจ้าไปไอ้วัตถุดิบของเฮาก็สิมีไอ้เห็ดระโงกล้างทำความสะอาดนะคะ ยอดผักติ้วใบเมืองรัก เครื่องแกงก็สิมีพริกตะไคร้หอมแดงตำหยาบค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะ แกงเห็ดระโงกใส่ยอดผักติ้วอ่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ อันดับแรกตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พอน้ำเริ่มร้อนเราก็จะใส่เครื่องแกงของเราลงไปค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปเฮาก็รอให้หม้อร้อนเนาะค่ะเนาะ รอให้น้ำเดือดจักหน้อยจั่งสิใส่เห็ดลงไปค่ะนี่ค่ะพอได้แบบนี้เราก็ใส่เห็ดระโงกที่เราล้างทำความสะอาดไว้ลงไปเลยจ้า ใส่ผักติ้วนำเด้อค่ะเด้อยอดผักติ้วเพิ่มความเปรี้ยวให้แกงเห็ดของเราเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่เห็ดระโงกที่ล้างไว้ลงไปค่ะอืมแม่น้องวุ้นใช้เห็ดระโงกประมาณหนึ่งกิโลนะคะซื้อมาหนึ่งกิโลแกงหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าพอใส่เห็ดลงไปแล้วเราก็เคี่ยให้น้ำท่วมค่ะน้ำก็สิบ่หลายปานใดค่ะเดี๋ยวน้ำเห็ดออกก็สิหลายเองค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเวลาล้างเห็ดน้ำมันจะเข้าไปในตัวเห็ดแล้วมันก็จะคายตัวออกมาเวลาเราแกงเนาะค่ะเนาะต้มไปจนเห็ดของเฮาสุกค่ะนี่ค่ะพอเห็ดของเราเริ่มสุกยุบโตลงก็สิมีน้ำออกมาแบบนี้เองเนาะค่ะเนาะต่อไปเฮาก็สิทำการปรุงเลยค่ะใส่ผงชูรสค่ะตามด้วยรสดีค่ะปรุงง่ายๆแบบบ้านๆเลยค่ะรสดีแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะแกงขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๊ะนี่ค่ะหนึ่งทัพพีเลยนะคะตามด้วยน้ำปลาด้วยนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ปรุงทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็คนให้ให้มันไอ้ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะให้เครื่องปรุงเข้าไปในตัวเห็ดคนแบบนี้นะคะชิมดูรสชาติค่ะบัดนี้ ซิมเบิ่งรสชาติแซ่บขั้นตอนสุดท้ายท้ายกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า แกงเราต้องใส่น้ำปลาแดกหลายๆแบบนี้ล่ะค่ะมันจั่งนัวค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะหน้าตาของแกงเห็ดระโงกก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะชิมดูรสชาติอร่อยแม่น้องวุ้นก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะนี่ซิมค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่นี่ค่ะยอดแมงลักใบแมงลักงามๆค่ะเด็ดไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วก็คนใบแมงลักนะคะผักอีตู่ของเราให้มันยุบลงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงเห็ดระโงกหอมๆผักอีตู่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะไปค่ะเตรียมถาดของเฮามาเลยค่ะ นี่ถาดของแม่น้องวุ้นก็มาแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเทแกงเห็ดระโงกขึ้นเสิร์ฟเลยเด้อค่ะ นี่จ้าเทเลยค่ะหอมๆพี่น้องจ๋าอายห่วยๆเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแกงเห็ดระโงกของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อขันมักขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมไม่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับแกงเห็ดระโงกค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ